สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมอาลัวมันม่วงไส้ถั่วกวนค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะส่วนผสมถั่วกวนค่ะ ถั่วเขียวนึ่ง สามร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำเปล่า หนึ่งร้อย กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะถั่วเขียวเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ เอาไปแช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ แล้วเอามาล้างจนน้ำใสแล้วเอาไปนึ่งค่ะ นึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะกวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ และสามารถปั้นได้ค่ะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเทพักทิ้งให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันค่ะ ส่วนผสมของอาลัวมันม่วงค่ะ ใช้ผงมันม่วงยี่ห้อนี้ค่ะ เราจะผสมแป้งเค้กค่ะ กับผงมันม่วง ให้เข้ากันก่อนค่ะ ใส่นมข้นจืดค่ะ ใส่กลิ่นมะลิค่ะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วทยอยใส่น้ำกะทิค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ แล้วจะเอาไปกวนค่ะ กระทะควรจะเป็นกระทะเทฟลอน หรือว่ากระทะทองเหลืองนะคะ จะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการกวน กวนไปจนกว่าจะไม่ติดกระทะค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ พักให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปปั้นกันค่ะ ไส้ถั่ว ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ตัวอาลัวมันม่วงก็ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ เราจะใช้พิมพ์ค่ะในการกด พิมพ์มีหลายลายนะคะ แล้วแต่เลยค่ะว่าชอบแบบไหน ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดค่ะ จะปั้นเป็นรูปมันม่วงด้วยค่ะ ดูให้เหมือนมันม่วงนะคะ ไส้ ห้าสิบ กรัมค่ะ ตัวอาลัวมันม่วงก็ ห้าสิบ กรัมเหมือนกันค่ะ อาลัวมันม่วงไส้ถั่วกวนสูตรนี้ อร่อยค่ะ หอมหวานมันค่ะ โรยผงมันม่วงไปอีกนิดค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ